กายนะวาจายาวเตจะสาวาอิมังนาคินีสีบัวทองนครคีตะอหังวันดามิสัพพทาสัพพโสติภวันตุเม
ที่วังคีตนครไม่มีใครดูแลเลย คนที่จะคู่ควรหรือนาคองค์ที่จะคู่ควรที่สุดในตอนนี้ มีแค่แม่ย่าบัวทอง วังบาดาลมีทรัพย์สมบัติมากเลยเนี่ยจะขึ้นมาพร้อมกับบัวทอง ถ้าใครจะมาขอพรกับนาคนางบอกว่าให้ใช้น้ำหอม มันจะเป็นการเหมือนสื่อยานกับนางด้วย หน้าที่ของนางเพื่อมาเปิดทรัพย์
ถ้าจะมาฉีดที่แม่ย่าแล้วก็ถวายให้ท่านนะคะก็จะอานิสงส์จะได้ตอบรับที่ดีอะค่ะ
ท่านเป็นเทพเป็นเทวดาจ้ะ ต้องเพิ่นจะต้องมักในสิ่งที่สวยที่งามที่หอมจ้ะ
คือมันต้องเป็นอมราเท่านั้นนะคะมันต้องเป็นอมราเท่านั้นเพราะมันเป็นน้ำหอมของพญานาคีพญานาคินีภูมิพญานาคทั้งหมดที่อยู่ที่นี่
น้ำหอมอมรา มหาเสน่ห์มนตรานาคี